ไปคลอดลูกมาเมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมา ก็คือตอนนี้ครบ 1 อาทิตย์แล้ว แล้วก็ได้ขอ placenta จากโรงพยาบาลไว้ เพื่อที่จะเอามาทำของขวัญให้ลูกว่าอะไรยังไง แต่ <laughs> น่ากลัวมาก อันนี้คือมันเป็น <laughs> สิ่งที่ลูกอยู่ข้างในนี้ เดี๋ยวให้ดูนะคะ มันเหมือนเอเลี่ยนมากเลยตอนนี้ ไม่อยากจะเชื่อว่าลูกอยู่ในผนังท้องพังผืดอันนี้นะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า นี่เป็นสายรกสะดือค่ะ สายรกสะดือแล้วนี่ก็เป็นแบบถุงที่ลูกอยู่ข้างใน ก็คือจะเอาสายสะดือนี้มาทำเป็นของที่ระลึกให้ลูก ทำเป็นรูปหัวใจแบบนี้ แล้วก็เก็บไว้ ทำรูปหัวใจแบบนี้ แล้วก็เก็บไว้ดีกว่า มันอาจจะดูแบบว่า <laughs> ไม่รู้สิ <laughs> มันออกน่ากลัวมาก แต่ว่าก็อยากเก็บวิดีโอนี้ไว้ อยากจะแชร์ประสบการณ์แค่นั้นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ